คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่นะครับผมเพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับ จะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อ super like super อ่าซื้อ super chat super sticker นะครับผมส่งให้อาจารย์เย่ได้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม อ่ะมาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับสามกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เมื่อวานแอดให้เด่นศูนย์รองหนึ่งครับผมสามตัวสี่ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหนึ่งแปดนะครับสองตัวศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับผมตัวกันสี่เจ็ดเจ็ดแปดครับเด่นรองจับรวมกันศูนย์หนึ่งนะครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออกเก้าแปดห้ากับเก้าเจ็ดครับผม รอบนี้ก็หลุดไปครับ ปกติครับผมสองหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งแปดครับผมนะวิ่งรูดหนึ่งครับเข้าล่างบนนะครับผมส่วนล่างเข้าตัวเจาะหนึ่งแปดครับผม VIP ครับผมเก้าแปดแปดกับห้าเจ็ดรอบนี้ก็หลุดไปครับ ก็ วิ่งรูดนะครับผมรอบปกติครับล่างบนแล้วก็ สองตัวล่างครับหนึ่งแปดก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมครับนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่สี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นแปดนะครับ เด่นเก้ารองแปดครับผม เด่นสามตัว สามเก้าสองครับ ส่วนรองสามตัววันนี้ได้สองแปดสอง ต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสามเก้าสองครับผมสามตัวเด่นกับสองแปดสองนะครับผมสามตัวรองครับ มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นสามตัวสามเก้าสองนะครับตัดสองตัวเด่นได้เก้าสองครับ เก้าสาม เก้าสองก็จะเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผม รองแปดครับผมรองสามตัวสองแปดสองตัดสองตัวรองได้แปดสองครับผม แปดสองแล้วก็จะเป็นแปดแปดด้วยนะครับแปดสองตัว ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดรองนะครับผมสองสองครับ ก็ตัวกันจากชุดเด่นครับผมสามสอง สามสองแล้วก็จะเป็นสามสามด้วยนะครับผม อ่าทีนี้แอดก็ฝาก เด่นลองจับใส่กันนะครับผมเก้าแปดครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่สี่กันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ได้เด่นเก้ารองแปดครับผม เด่นสามตัวสามเก้าสองรองสามตัวสองแปดสองครับ เด่นเก้ารองแปดนะครับผมเด่นสามตัวสามเก้าสองรองสามตัวสองแปดสองครับผม เด่นสองตัวครับเก้าสองเก้าสามเก้าเก้ารองสองตัวแปดสองแปดแปด ตัวกันเป็นสองสองสามสองแล้วก็สามสามครับผมเด่นรองรวมกันเก้าแปดนะครับ อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับเก้าสองเก้าสามเก้าเก้ารองสองตัวแปดสองแปดแปดตัวกันเป็นสองสองสามสองสามสามแล้วก็เด่นรองรวมกันเก้าแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองแปดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองแปดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ